สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะ วันนี้ขอเสนอ Rockman Exe Catan นะครับผม Magnet หรือก็คือตัวของคาทาน Rockman นะครับ ในเวอร์ชันแม่เหล็กนั่นเองนะ เป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนะครับ อย่างแรกเลยครับ ผมไม่ให้เป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนได้ไงนะ เพราะว่า ผมชอบ Rockman ครับ จบ <laughs> ง่ายๆเลยเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเกมคาทานด้วยนะ ที่คลาสสิกยอดฮิตทุกเพศทุกวัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวเกมเป็นอย่างไรนะครับผมมาแกะให้ดูกันดีกว่าครับ เรียกว่าแกะรีวิวพร้อมกันไปเลยนะ แต่ผมไม่ได้เล่นให้ดูนะ เพราะว่าตัวเกมนี่ผมยังไม่ได้แกะเลยผมกะเก็บที่ระลึกไว้นะครับอ่ามาดูกล่องกันฟืบนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าตัวการ์ดนะครับ จะเป็นแม่เหล็กหมดเลย ตัวเนี้ย ไอตัวการ์ดไม่ใช่แม่เหล็กโทษทีตัวการ์ดเนี่ยไม่ใช่แม่เหล็กจะเป็นการ์ด action ต่างๆนะครับ ในการที่จะเป็น Battleship เนาะอารมณ์ก็คือตัวของทรัพยากรที่ ปกติเราเล่นคาทานนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นแม่เหล็กนะอันนี้เปิดฝา กดยังไง ปึ๊บเลื่อน นะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ ไม่ได้แกะนาน เดี๋ยวนะครับ โอเค เลื่อนขึ้นปึ๊บนี่ฮะ ก็จะเป็นตัวของแม่เหล็กบอร์ดนะครับ เนี่ยทรัพยากรต่างๆนะ ตัวโมเดลเดินนะครับ ตัวเดินนี่แบบนี้ แล้วก็ตัวสุ่มที่เราต้องไปวางบนบอร์ดใช่ไหม อ่าบอร์ดก็จะเป็นแบบนี้ครับ Rockman สวยสดงดงามนะครับ เราก็จะทำการ set up ก็คือเอาตัวของเลขไปวางใช่ไหมเอาตัวของแผนที่นะไปวางแล้วก็มี score sheet ด้วยบอกด้วยนะ longest road อะไรเงี้ยแต่เรียกว่า network Navi นะครับ Navi เอส พี แล้วก็ change card นะครับก็คือการ์ดที่จั่วนั่นเองก็คือจ่ายของอะตามเนี้ยนะครับ เราก็จะได้ตัวของการ์ดใหม่ๆมาใช้แล้วก็เล่นกันนะ ตัวโมเดลก็จะเป็นเหมือนโจรก็เป็น Forte แทน เรียกว่าเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมด้วยธีมเลยล่ะนะครับ แค่เห็นก็ซื้อแล้วอะนะใครเป็นสาวก Rockman ผมบอกเลยว่า ไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงครับ มันว้าวซะขนาดนี้คุณจะพลาดได้ยังไงเนาะ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของเพจ Meeple Geek ในเดือนนี้นั่นเองนะครับ อ่าสำหรับเดือนหน้านะจะเป็นเกมอะไรนะ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ ปิดไม่ลงซะแล้วไม่ได้ไม่ได้เปิดนานเดี๋ยวก่อนนะ วางไงวะ โอเคนะลงต้องวางแบบนี้แล้วมั้ง ฮึบโอเคปิดได้แล้วครับ อ่าก็ติดตามชมกันได้นะสำหรับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไป Rockman X Transmission แล้วเจอกันครับ